เฮ้ย อะไรอะ ตุ๊กตุ๊กหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ดังเนี่ย
มอเตอร์ไซค์มันตัดหน้า
มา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 ลง ลงเดี๋ยวขับเอง มัน อันนี้เติมน้ำมันผสมน้ำหรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เดี๋ยวขับเองไม่เป็นไร ไม่ได้อ่ะ ไปนะคะเจอกันที่ห้างนะคะ ผัวดีผัวรวยแล้วก็เลี้ยงไง เอาละ ตายจริงได้แล้วคนขับรถ คนขับรถอ่ะเจไอ้เจ เบนเบนว่างไหมวันนี้เบนอะ
เป็นยางรั่วครับ
อะไรไม่เป็น อ่า บี เอ็ม บี เอ็ม คันที่จอดอยู่อ่า
บี เอ็มพวงมาลัยหลุดครับ
พวงมาลัยพวงมาลัยหลุด มึงขับกันยังไงวะ เดี๋ยว อ่าอันนี้อันนี้ไม่ต้องคิดเลยมากไอ ออดี้ออดี้ที่จอดอยู่หลังบ้านนะ ว่างไหม
ตอนที่กระจกหน้าหายไปแล้วครับ
เอางี้นะเจนะ มึงขายทิ้งให้หมดเลย